จังหวัดตราดเพชรที่พร้อมเจียระไนเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์หน้าด่านทะเลชายฝั่งทะเลตะวันออกห่างจากกรุงเทพมหานคร 315 กิโลเมตร พื้นที่ทางบก 2,819 ตารางกิโลเมตร ติดกับจังหวัดจันทบุรีและราชอาณาจักรกัมพูชา มีทิวเขาบรรทัดเป็นแนวเขตยาว 165 กิโลเมตร พื้นที่ปกครองทางทะเล 7,257 ตารางกิโลเมตร ติดอ่าวไทย มีชายฝั่งทะเลยาว 165.5 กิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น 7 อำเภอ ประชากรประมาณ 230,000 คน ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดอยู่ในลำดับที่ 20 ของประเทศ เมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบูรพา ศักยภาพของพื้นที่ การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก จังหวัดตราดมีทรัพยากรการท่องเที่ยวทางทะเลที่สมบูรณ์ รัฐบาลกำหนดให้จังหวัดตราดเป็นเมืองต้องห้ามพลาด หมู่เกาะทะเลตราดได้รับการประเมินคุณภาพมาตรฐานการท่องเที่ยว อยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ย เกาะช้างเกาะกูดเกาะหมาก โดยเฉพาะหาดทรายดำ สถานที่ unseen 1 ใน 5 ของโลก ตลอดจนผืนป่าชายเลนขนาดใหญ่ที่คงความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยว low carbon ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวชุมชน วิถีชีวิต วัฒนธรรม ที่คงเสน่ห์ชวนหลงใหล ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาเยือน การเป็นเมืองเกษตรคุณภาพ จังหวัดตราดมีแปลงเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ สวนผลไม้คุณภาพดี สามารถต่อยอดไปสู่ผลผลิตแปรรูปที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มมูลค่า และกระจายรายได้ภายในชุมชน การเป็นเมืองสังคมและชุมชนเข้มแข็ง ภาคประชาชนของจังหวัดตราดประสบความสำเร็จในการรวมกลุ่มแก้ปัญหาชุมชน เป็นต้นแบบตัวอย่างระดับประเทศ คนตราดไม่ทอดทิ้งกัน พึ่งพาตนเองได้ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ที่มีสมาชิกมากกว่า 63,000 คน เงินทุนหมุนเวียนประมาณ 3,300 ล้านบาท การเป็นเมืองโครงสร้างคมนาคมพื้นฐานครบวงจร จังหวัดตราดมีเส้นทางคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศ โดยทางบกมีถนนสุขุมวิทเป็นเส้นทางหลัก เชื่อมกับถนนเส้นทางหลวงระหว่างประเทศ สาย R10 เลียบชายฝั่งทะเล ผ่านกัมพูชาและเวียดนาม ระยะทางประมาณ 900 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการศึกษาความพร้อมเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟจาก EEC เข้าพื้นที่ด้วย ทางน้ำมีท่าเทียบเรือขนส่งสินค้า และท่าเทียบเรือท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่สำคัญเป็นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ ขนาด 500 ตันกรอสของกรมเจ้าท่า สามารถรองรับการขนส่งทางทะเล และการท่องเที่ยวที่ขยายตัวเชื่อมโยงเส้นทางเดินเรือไทย กัมพูชา เวียดนาม ทางอากาศ มีสนามบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่อำเภอเขาสมิง ซึ่งมีโครงการขยายพื้นที่รองรับการยกระดับเป็นสนามบินนานาชาติ นอกจากนี้ในอำเภอเมืองตราดยังมีพื้นที่ทางน้ำซึ่งพร้อมพัฒนาให้เครื่องบินโดยสารขนาดเล็กลงจอด รองรับกลุ่มนักธุรกิจนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง การเป็นเมืองอาหารทะเลคุณภาพ จังหวัดตราดเป็นเมืองอาหารทะเลชั้นยอด มีการทำประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เข้มแข็ง ทั้งอาหารทะเลสดและแปรรูป รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาย่ำสวาดซึ่งมีมูลค่าสูงทางเศรษฐกิจ ตลอดจนหอยนางรมรสเลิศ การเป็นเมืองการค้าชายแดน จังหวัดตราดเป็นเมืองชายแดนติดต่อกับกัมพูชา และเชื่อมโยงไปยังเวียดนามได้ทั้งทางบก ทางทะเล ช่องทางการค้าชายแดนกับกัมพูชาทั้ง 3 จุดประกอบด้วย จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ ติดกับบ้านจามเยี่ยม อำเภอมณฑลสีมา จังหวัดเกาะกง มีจุดเด่นด้านการค้าจากเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยง ถนนสาย R10 การท่องเที่ยว การบริการ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากทะเล จุดผ่อนปรนการค้าบ้านมะม่วง เนิน 400 อำเภอบ่อไร่ ซึ่งพร้อมยกระดับเป็นจุดผ่านแดนถาวร ติดกับบ้านคลองรถถัง อำเภอสำรูด จังหวัดพระตะบอง ที่กำลังซื้อจากฝั่งกัมพูชามีจำนวนมาก จุดเด่นเป็นสินค้าการเกษตร ช่องทางการค้าทางธรรมชาติบ้านท่าเส้น ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด ติดกับบ้านธมอดา อำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิ์สัตว์ ซึ่งทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันในการยกระดับให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร มีจุดเด่นทางการท่องเที่ยว การเป็นเมืองเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ รัฐบาลประกาศให้พื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทั้งอำเภอเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเป็น1 ใน 10 พื้นที่ของประเทศ กำหนดเป้าหมายให้เป็นพื้นที่ศูนย์กลางท่องเที่ยวนานาชาติ อาหารปลอดภัย และบริการการค้าระหว่างประเทศ จากศักยภาพดังกล่าว จังหวัดได้วิเคราะห์ พร้อมสร้างการเรียนรู้ร่วมกันกับทุกภาคส่วน ตลอดจนเชื่อมโยงความต้องการของพื้นที่ เข้ากับแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทด้านต่างๆ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตกผลึกออกมาเป็นเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดตราดในช่วง 5 ปีที่ว่า เมืองท่องเที่ยว การเกษตร เศรษฐกิจสังคมตราดมีคุณภาพ คุณธรรม และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านการขับเคลื่อนใน 5 ประเด็นการพัฒนา คือ ผลักดันเมืองท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการแปรรูปให้ได้มาตรฐานสากล เสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ รองรับการค้าการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงสู่ภูมิภาค เสริมสร้างความมั่นคงชุมชนเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน หนึ่งในกิจกรรมเป้าหมายตามการพัฒนาจังหวัด คือ กิจกรรมตามโครงการบ้านสะอาด เมืองตราดสวยสง่า ซึ่งเป็นโครงการต้นแบบเบ็ดเสร็จ มีวัตถุประสงค์ เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการบริหารขับเคลื่อนงานจังหวัด ด้วยการรณรงค์ทำความสะอาด และรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดตราด ที่ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลถึงผู้อยู่อาศัยผู้ปฏิบัติงาน มีความสุขกายสุขใจ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสะอาดสวยงามและปลอดภัย เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน วางรากฐานการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดตราดที่มุ่งตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ที่กำหนดให้ประเทศไทย มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง